The Last Lecture โดย แรนดี้ เพาช์ และเจฟฟรีย์ ซัสโล วนิสาเลส แปล อี พี หนึ่ง ด้วยความระลึกรู้บุญคุณพ่อและแม่ที่โอบเอื้อให้ผมได้ฝัน และด้วยความหวังสำหรับความฝันที่ลูกๆของผมจะมี คำนำผู้เขียน ตัวผมมีความบกพร่องด้านวิศวกรรม แต่มองเผินๆจะดูเหมือนว่าผมมีสุขภาพเยี่ยมยอด แต่ความจริงผมมีเนื้องอกสิบก้อนในตับอ่อน และมีเวลาในชีวิตเหลืออีกเพียงไม่กี่เดือน ผมเป็นพ่อของลูกเล็กๆสามคน และได้แต่งงานกับหญิงสาวในฝัน ผมสามารถเลือกที่จะโศกเศร้าเสียใจกับตัวเองได้ แต่ผมรู้ดีว่าความรันทดใจไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่ว่าสำหรับครอบครัวหรือตัวผม ถ้าเช่นนั้น ผมจะเลือกใช้เวลาแสนจำกัดที่ผมมีเหลืออยู่อย่างไรดี คำตอบที่ชัดเจนที่สุดคือ ผมจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว และดูแลพวกเขา ในขณะที่ผมยังสามารถทำได้ และผมจะถนอมรักทุกวินาทีที่อยู่กับพวกเขา และจัดการวางแผนสิ่งที่จำเป็น เพื่อให้ชีวิตข้างหน้าของพวกเขาที่ไม่มีผมอยู่ด้วยนั้น ราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่คำตอบที่ไม่ชัดเจนเท่าคือ ผมจะสอนลูกๆอย่างไร มีเรื่องมากมาย ที่ผมอยากสอนพวกเขา ในช่วงเวลาอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เวลานี้พวกเขายังอายุน้อยเกินไป สำหรับบทสนทนาเหล่านั้น พ่อแม่ทุกคนอยากสอนลูกให้แยกแยะผิดถูกได้ สอนสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญ และสอนวิธีรับมือกับความท้าทาย ที่มาพร้อมกับชีวิตนอกเหนือจากนั้น เราก็ยังอยากเล่าให้เขาฟังถึงสารพัดเรื่องในชีวิตของเราเอง เพื่อสอนให้เขาได้มีชีวิตในแบบของตัวเอง ความปรารถนาของผมที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้ ชักนำผมให้ตกปากรับปาฐกถา เลคเชอร์ครั้งสุดท้าย ที่มหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอน เลคเชอร์ครั้งสุดท้ายนั้น ตามธรรมเนียมแล้ว มักจะมีการถ่ายวิดีทัศน์เก็บไว้ ผมรู้ว่าในวันนั้น ตัวผมจะทำอะไรแน่เบื้องหลังการบรรยายทางวิชาการ ที่ดูเหมือนดำเนินไปตามปกตินั้น ผมกำลังพยายามบรรจุตัวเองเข้าในขวดแก้ว เพื่อว่าวันหนึ่งขวดแก้วนี้จะถูกน้ำซัดมาที่ชายหาดถึงลูกๆของผม ถ้าผมเป็นจิตรกร ผมจะวาดรูปไว้ให้เขา ถ้าผมเป็นนักดนตรี ผมจะประพันธ์เพลงฝากไว้ แต่นี่ผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ผมจึงเลือกที่จะปาฐกถาฝากไว้ ผมเลือกปาฐกถาถึงความเบิกบานของการมีชีวิตอยู่และถึงการประจักษ์ถึงคุณค่าของชีวิต แม้ในขณะที่ชีวิตส่วนของผมเองเหลือน้อยเต็มที ผมพูดถึงความสุจริต เกียรติยศ ความระลึกรู้บุญคุณ และอีกสารพันเรื่องที่เป็นสมบัติล้ำค่าในใจผม และผมพยายามอย่างมากที่จะไม่ให้น่าเบื่อ หนังสือเล่มนี้เป็นการสานต่อจากสิ่งที่ผมบรรยายในวันนั้น และเพราะว่าเวลาเป็นของล้ำค่า และผม ต้องใช้เวลาทั้งหมดที่มี ผมจึงขอให้เจฟฟรีย์ ซัสโลเข้ามาช่วย การออกกำลังกายมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อสุขภาพของผม ดังนั้นทุกวันผมจะปั่นจักรยานไปทั่วละแวกบ้าน และในการปั่นจักรยาน ห้าสิบสาม เที่ยวนั้น ผมคุยกับเจฟ ด้วยโทรศัพท์แบบครอบที่หัว เจฟใช้เวลาต่อจากนั้นนับชั่วโมงไม่ถ้วน เพื่อเรียบเรียงเรื่องราวที่ผมเล่า ซึ่งผมว่าเราน่าจะเรียกเลคเชอร์ ห้าสิบสาม ตอนของผมออกมาเป็นหนังสือเล่มที่ท่านถืออยู่นี้ เรารู้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าไม่มีอะไรจะมาทดแทนการมีพ่อที่มีชีวิตได้ แต่ว่าวิศวกรรมไม่ใช่เรื่องของการแก้ปัญหาออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ หากเป็นเรื่องของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ ดังนั้นทั้งปาฐกถา เลคเชอร์ครั้งสุดท้าย และหนังสือเล่มนี้จึงเป็นความพยายามของผมที่จะทำเช่นนั้นให้ได้ดีที่สุดภายใต้ขีดจำกัดที่ผมมี หนึ่ง เลคเชอร์ครั้งสุดท้าย หนึ่ง สิงโตบาดเจ็บก็ยังอยากคำราม อาจารย์มหาวิทยาลัยหลายต่อหลายคนเคยแสดงปาฐกถาหัวข้อ เลคเชอร์ครั้งสุดท้าย คุณอาจจะเคยได้ฟังมาแล้วบ้าง สิ่งนี้กลายเป็นประเพณีปฏิบัติในมหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ทั้งหลายจะถูกขอให้คิดทบทวนโดยครุ่นคำนึงถึงความตายของตัวเอง และบรรยายถึงสิ่งที่พวกเขาคิดว่าสำคัญที่สุด มีคุณค่าที่สุดสำหรับเขา และระหว่างที่อาจารย์พูดอยู่ คนฟังอาจจะอดไม่ได้ที่จะคิดถึงคำถามเดียวกันว่า แล้วถ้าเป็นเราบ้างเล่า มีความรู้ใดบ้างที่เราอยากแบ่งปันกับโลก ถ้าหากเรารู้ว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ถ้าเราต้องดับสูญในวันพรุ่งนี้ เราจะทิ้งอะไรไว้เป็นมรดก มหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนได้จัดการปาฐกถา เลคเชอร์ครั้งสุดท้าย ต่อเนื่องกันมาในช่วงหลายปีนี้ พอถึงตอนที่มหาวิทยาลัยมาเชิญผมเป็นผู้ปาฐกถา ก็ได้เปลี่ยนชื่อหัวข้อใหม่เป็นการเดินทาง เพื่อให้ศาสตราจารย์ที่ได้รับเชิญทั้งหลายได้ คิดทบทวน และเล่าถึงการเดินทางของชีวิต ทั้งในด้านวิชาชีพ และในชีวิตส่วนตัวแม้หัวข้อจะไม่ได้ดูน่าตื่นเต้นมากมาย แต่ผมก็ตอบตกลง และได้รับคิวพูดในเดือนกันยายน ถึงตอนนั้น ผมทราบผลการวินิจฉัยแล้วว่า เป็นมะเร็งในตับอ่อน แต่ผมยังมองโลกในแง่ดีอยู่ ไม่แน่เหมือนกัน ผมอาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้โชคดีที่จะรอดชีวิต ขณะที่ผมรักษาตัวอยู่นั้น ผู้จัดปาฐกถา ก็คอยอีเมลมาเตือนผมตลอดเวลา อาจารย์จะพูดเรื่องอะไรครับพวกเขาถาม กรุณาส่งหัวข้อแบบย่อๆมาให้เราหน่อย ในแวดวงวิชาการนั้นมีระเบียบปฏิบัติที่ไม่สามารถเพิกเฉยได้ ถึงคนคนนั้นจะกำลังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องสำคัญอื่นๆ เช่น พยายามที่จะไม่ตาย พอถึงกลางเดือนสิงหาคม มหาวิทยาลัยแจ้งมาว่า ผมต้องเลือกหัวข้อแล้ว เพราะฝ่ายจัดการต้องพิมพ์แผ่นโปสเตอร์ในสัปดาห์นั้นเอง ที่ผมทราบว่าการรักษาครั้งล่าสุดของผมไม่ได้ผล ผมมีเวลาอีกนับได้เป็นเดือนเท่านั้น ผมรู้ว่า ผมสามารถบอกงดปาฐกถาได้ ไม่ว่าใครก็ย่อมเข้าใจ วินาทีนั้นเอง ผมรู้ว่ามีอีกหลายสิ่งเหลือเกินที่ผมจำเป็นต้องทำ ผมต้องรับมือกับความทุกข์ใจแสนสาหัสของตัวเอง และความโศกเศร้าเสียขวัญของคนรอบตัวที่รักผม ผมต้องจัดการภารกิจต่างๆของครอบครัวให้ลงตัวที่สุด แต่ท่ามกลางเรื่องทุกเรื่องที่ต้องทำนี้ ผมไม่สามารถสลัดงานปาฐกถาออกจากหัวไปได้ ในสมองเต็มไปด้วยความคิดที่ว่า เลคเชอร์ครั้งสุดท้ายนี้จะเป็นเลคเชอร์ครั้งสุดท้ายจริงๆ ผมจะพูดอะไรได้เล่า คนฟังจะตอบสนองอย่างไร และที่สำคัญคือ ผมจะพูดจนจบไหวไหม พวกเขาจะยอมให้ผมถอย ผมบอกเจ ภรรยาของผม แต่ผมอยากทำมากเหลือเกิน เจ ชื่อเธอเขียน ใจ แต่อ่านว่า เจ นั้นเป็นหัวหน้ากองเชียร์ของผมมาตลอดชีวิต ไม่ว่าผมตื่นเต้นกระตือรือร้นกับเรื่องใด เธอก็จะตื่นเต้นกับเรื่องนั้นไปกับผม แต่สำหรับการปาฐกถาในเรื่องเลคเชอร์ครั้งสุดท้ายนี้ เธอกลับไม่ค่อยเห็นด้วย เราเพิ่งย้ายจากพิตสเบิร์ก กลับมาอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐเวอร์จิเนีย เพื่อที่ว่าหลังจากที่ผมตาย เจและเด็กๆ จะได้อยู่ใกล้กับครอบครัวของเธอ เจมีความเห็นว่าผมควรใช้เวลาที่มีค่าที่สุดนี้กับลูกๆ หรือขนย้ายข้าวของออกจากกล่อง ช่วยเธอจัดบ้านหลังใหม่ แทนที่จะทุ่มเทเวลาไม่รู้กี่ชั่วโมงต่อกี่ชั่วโมง เพื่อเตรียมการปาฐกถา และยังต้องเดินทางกลับไปพิตสเบิร์ก เพื่อปาฐกถาครั้งนี้อีก คุณจะว่าฉันเห็นแก่ตัวก็ได้ เจบอกผม แต่ฉันต้องการทั้งหมดที่เป็นตัวคุณ เวลาทั้งหมดที่คุณจะใช้เตรียมปาฐกถา จะเป็นเวลาที่เราสูญเสีย เพราะว่ามันเป็นเวลาที่ถูกช่วงชิงไปจากลูกๆของเรา และของฉัน ผมเข้าใจดีว่าทำไมเจรู้สึกเช่นนั้น นับตั้งแต่วันที่ผมป่วย ผมสัญญากับตัวเองว่าจะให้ความสำคัญกับเจมากที่สุด และจะทำตามความต้องการของเธอทุกอย่าง ภารกิจหลักของผมในตอนนี้คือการทำทุกสิ่งที่ผมสามารถทำได้ เพื่อลดภาระหนักหน่วงของเจ อันเนื่องมาจากความเจ็บป่วยของผม และนั่นคือเหตุผลที่ผมใช้เวลายามตื่นส่วนใหญ่ ไปกับการดูแลทุกสิ่งให้เข้าที่เข้าทาง เพื่อครอบครัวในอนาคตที่ปราศจากตัวผม แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ผมยังไม่อาจเลิกครุ่นคิดถึงการปาฐกถานี้ได้ ตลอดชีวิตการทำงานทางวิชาการ ผมได้ทำการบรรยายที่เรียกได้ว่าดีจริงๆมาแล้วหลายครั้ง แต่การที่ใครๆลงความเห็นว่าผมเป็นผู้บรรยายที่เก่งที่สุด ในวงการวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ก็เหมือนการบอกว่าใครตัวสูงที่สุดในหมู่คนแคระทั้งเจ็ดนั่นแหละ และตกมาถึงตอนนี้ ผมรู้สึกว่าผมยังมีอะไรอีกมากมายในความเป็นตัวผม ซึ่งถ้าผมปาฐกถาได้ครอบคลุมทุกอย่างที่ผมมีและผมเป็น ผมอาจจะมอบอะไรที่พิเศษสุดให้แก่ผู้ฟังได้ ปัญญาอาจเป็นคำที่ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งนี้แหละ อาจเป็นสิ่งที่ผมจะมอบให้ผู้คนได้ เจยังคงไม่ชอบความคิดนี้อยู่ดี เราจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษา ดอกเตอร์มิเชล ริส จิตแพทย์ ซึ่งเราสองคนเพิ่งเริ่มไปพบไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านให้คำปรึกษาครอบครัวที่มีสมาชิกในภาวะเจ็บป่วยใกล้ความตาย ฉันรู้จักแรนดี้ดี เจบอกคุณหมอริส เขาเป็นพวกเสพติดงาน ฉันรู้ดีว่าเขาจะเป็นอย่างไร หากเขาเริ่มเตรียมปาฐกถาครั้งนี้ เขาจะใช้เวลาทั้งหมดที่มี เจแย้งว่าการปาฐกถานี้จะดึงความสนใจของผม โดยไม่จำเป็นออกจากเรื่องสำคัญในชีวิต ที่เรากำลังพยายามรับมืออยู่อย่างสุดความสามารถ อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เจเสียความรู้สึกก็คือ ถ้าผมจะไปเลคเชอร์ตามวันเวลาที่กำหนด ผมจะต้องบินไปพิตสเบิร์กล่วงหน้าหนึ่งวัน บังเอิญที่วันนั้นตรงกับวันเกิดอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปีของเจพอดี นี่เป็นวันเกิดครั้งสุดท้ายของฉันที่เราจะได้ฉลองร่วมกัน เธอบอกผม คุณจะทิ้งฉันไปในวันเกิดของฉันจริงๆหรือคะ แค่คิดถึงความทอดทิ้งเจในวันเกิดของเธอ ก็ทำให้ผมเจ็บปวดเสียแล้ว แต่ผมก็ไม่อาจปล่อยวางความคิดที่จะปาฐกถาได้ ผมมองการปาฐกถานี้เหมือนงานชิ้นสุดท้ายในวิชาชีพของผม และเป็นวิธีหนึ่งในการบอกลา ครอบครัวอาชีพของผม ผมยังจินตนาการเห็นตัวเองกำลังแสดงปาฐกถาเลคเชอร์ครั้งสุดท้าย ประมาณเดียวกับนักเบสบอลที่กำลังจะเลิกอาชีพ โยนลูกบอลเข้าไปให้แฟนๆ ผมชอบฉากสุดท้ายในหนัง The Natural ตอนที่รอย ฮอปส์ นักเบสบอลที่เริ่มมีอายุและมีบาดแผลเลือดไหลโทรมได้สร้างปาฏิหาริย์ด้วยการตีลูกโฮมรันชั้นเยี่ยมได้ ดอกเตอร์ริส รับฟังทั้งเจและผม เมื่อฟังจบ เธอบอกว่าในตัวของเจ เธอมองเห็นหญิงสาวเข้มแข็งเต็มไปด้วยความรักคนหนึ่ง ที่มีความตั้งใจจะใช้เวลาอีกหลายสิบปี สร้างครอบครัวเปี่ยมสุขกับสามี และช่วยกันเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่ แต่ในขณะนี้ชีวิตของเราสองคนจะต้องถูกบีบสั้นเข้าให้เหลือเพียงไม่กี่เดือน ส่วนในตัวผม ดอกเตอร์รีส เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่ยังไม่พร้อมที่จะถอยเข้าไปนั่งนิ่งๆ สงบสงบในบ้าน และที่ชัดมากก็คือ ไม่พร้อมที่จะก้าวขึ้นไปนอนตายบนเตียงในเวลานี้ การเลคเชอร์ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่คนหลายๆคนที่ผมรัก จะได้เห็นผมในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ผมบอกจิตแพทย์อย่างเรียบๆ เป็นโอกาสที่ผมจะได้คิดจริงๆ ว่าอะไรมีความหมายที่สุดสำหรับผม ผมจะผนึกให้ผู้คนจดจำผมในแบบไหน และได้ทำประโยชน์เท่าที่ผมจะสามารถทำได้ในขณะที่กำลังจะจากไป ดอกเตอร์รีสเฝ้าดูเจและผมนั่งด้วยกันบนโซฟาในห้องทำงานของเธอมามากมายหลายครั้ง เราทั้งสองจับยึดกันและกันไว้แน่น น้ำตาท่วมทั้งคู่ เธอบอกว่าเธอเห็นความรู้สึกให้เกียรติอย่างสูงที่เรามีต่อกัน และหลายครั้งที่การเห็นความตั้งใจของเราสองคน ในอันที่จะทำช่วงเวลาสุดท้ายนี้ให้ถูกต้องดีงามที่สุดนั้น สั่นสะเทือนจิตใจของเธออย่างรุนแรง แต่เธอบอกว่า ไม่ใช่หน้าที่ของเธอที่จะถ่วงน้ำหนักในด้านใดด้านหนึ่ง ในเรื่องที่ว่าผมควรไปปาฐกถาหรือไม่ เราสองคนต้องตัดสินใจเรื่องนี้กันเอง เธอกล่าว เธอให้กำลังใจเรา ให้เราฟังกันและกันอย่างแท้จริง เพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจให้ถูกต้อง เพื่อตัวเราทั้งสองคน ในเมื่อเจยังลังเลอยู่ ผมจึงรู้ว่า ผมต้องมองแรงผลักดันของผมอย่างซื่อสัตย์ ทำไมการปาฐกถาครั้งนี้ จึงสำคัญสำหรับผมขนาดนั้น หรือว่ามันเป็นวิธีที่จะบอกตัวเองและคนอื่นๆว่า ผมยังเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต เพื่อพิสูจน์ว่าผมยังขึ้นเวทีได้อยู่ หรือจะเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายของคนรักแสงไฟบนเวที ทุกคำตอบนั้นถูกหมด สิงโตบาดเจ็บ ยังอยากรู้ตัวว่าจะคำรามไหวไหม ผมบอกเจ มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและการเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ใช่การยึดติดในลาภยศสรรเสริญ ยังมีอีกเรื่องในการทำงานครั้งนี้คือ ผมเริ่มจะมองการปาฐกถาครั้งนี้ ว่าเป็นเหมือนยานที่จะพาผมท่องไปในอนาคต ที่ผมจะไม่มีวันได้เห็นด้วยตาตนเอง ผมเตือนเจ ให้นึกถึงอายุของลูกๆของเรา คือ ห้าขวบ สองขวบ และหนึ่งขวบตามลำดับ ลองคิดดูสิ ผมบอก ตอนนี้ดีแลนอายุห้าขวบ ผมว่าโตขึ้น เขาคงจะมีความทรงจำเรื่องพ่ออยู่บ้าง แต่เอาจริงๆแล้ว เขาจะจำได้สักแค่ไหน ดูเราสองคนสิ เราจำอะไรตอนที่เราอายุห้าขวบได้บ้าง ดีแลนจะจำได้ไหมว่า พ่อเล่นกับเขาอย่างไร เราหัวเราะกันเรื่องอะไรบ้าง อย่างดีที่สุดก็คงจำได้เลือนรางเท่านั้น และโลแกนกับโคอี้ล่ะ ลูกสองคนนี้อาจจำอะไรเกี่ยวกับพ่อไม่ได้เลย จำไม่ได้แม้สักนิดเดียวด้วยซ้ำ โดยเฉพาะโคอี้ ผมบอกคุณได้เลยว่า เมื่อลูกของเราโตขึ้น เขาจะต้องผ่านช่วงชีวิตที่เจ็บปวด ซึ่งเขาจำเป็นต้องรู้ให้ได้ว่า พ่อของฉันคือใคร พ่อของฉันเป็นคนแบบไหน และการปาฐกถาครั้งนี้ อาจช่วยตอบคำถามเหล่านั้นให้ลูกๆได้ ผมบอกเจว่าจะให้คาร์เนกี้เมลอนบันทึกเทปการบรรยายครั้งนี้ไว้ ผมจะมีดีวีดีไว้ให้คุณ และเมื่อลูกๆโตขึ้น คุณก็สามารถเปิดให้ลูกดู มันจะช่วยให้ลูกๆเข้าใจว่าผมเป็นคนแบบไหน และอะไรมีคุณค่าสำหรับผม เจฟังผมจนจบ และถามกลับด้วยคำถามที่มีเหตุมีผลว่า ถ้าคุณมีสิ่งที่คุณต้องการพูดให้ลูกๆฟัง หรือมีคำแนะนำให้ลูก ทำไมไม่แค่ตั้งกล้องวิดีโอไว้ แล้วก็บันทึกเทปกันในห้องนั่งเล่นที่บ้านนี่เลยล่ะคะ ผมคงแพ้เธอแน่ๆแล้วในตอนนั้น ผมคิดคิดไปก็ไม่แน่ เปรียบไป ก็เหมือนกับสิงโตกลางป่าลึก มาตุภูมิของผมก็ยังคงเป็นในมหาวิทยาลัย ท่ามกลางลูกศิษย์นักศึกษา สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ ผมบอกเจ ก็คือว่าเวลาพ่อแม่สอนอะไรลูก แล้วถ้าเรื่องนั้นได้รับการยอมรับจากสังคมภายนอกด้วย มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ ถ้าผมสามารถทำให้กลุ่มผู้ฟังหัวเราะ หรือปรบมือในเวลาที่เหมาะสม ก็อาจทำให้สิ่งที่ผมจะบอกลูกของผม มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เจยิ้มให้ผม นักแสดงหนุ่มของเธอที่กำลังจะตาย และในที่สุด เธอก็ยอม เธอรู้ดีว่า ผมโหยหาวิธีที่จะทิ้งมรดกไว้ให้ลูกๆ การปาฐกถาครั้งนี้ อาจเป็นหนึ่งในหนทางนั้นก็เป็นได้ เมื่อได้ไฟเขียวจากเจ ผมยังมีความท้าทายอีกเรื่องที่รออยู่คือ ผมจะทำอย่างไร ให้การปาฐกถาทางวิชาการนี้ มีผลสั่นสะเทือนยาวไกลไปถึงลูกๆของผม ในช่วงเวลาหนึ่งทศวรรษนับจากนี้หรือนานกว่านั้น ผมรู้แน่ว่า ผมไม่ต้องการให้การปาฐกถาครั้งนี้ ในเรื่องผมเป็นมะเร็ง เรื่องยืดเยื้อทางการแพทย์นั้น ผมได้ผ่านมาทุกเรื่องครั้งแล้วครั้งเล่า จนผมเลิกสนใจที่จะพูดเรื่องการยอมรับโรคนี้ เรื่องวิธีการรับมือกับโรคมะเร็งร้ายนี้ หรือเรื่องที่มะเร็งทำให้ผมเห็นมุมมองใหม่ๆอย่างไร หลายคนคงคาดหวังให้ผมปาฐกถาเรื่องความตาย แต่การปาฐกถาครั้งนี้ต้องเป็นเรื่องของการมีชีวิตอยู่ อะไรทำให้ผมพิเศษไม่เหมือนใคร นั่นเป็นคำถามที่ผมรู้สึกว่าต้องบังคับตัวเองให้พูดถึงให้ได้ การตอบโจทย์นี้ได้ จะช่วยให้ผมคิดออกว่าจะพูดเรื่องอะไร ระหว่างที่ผมนั่งอยู่กับเจในโรงพยาบาลที่จอห์นฮอปกินส์รอรายงานผลการตรวจพยาธิวิทยา ผมก็ลองเล่าความคิดต่างๆของผมให้เธอฟัง เพื่อขอความเห็น มะเร็งไม่ได้ทำให้ผมพิเศษแตกต่างจากคนอื่นๆ ผมพูด ข้อนี้เถียงไม่ขึ้น เพราะปีหนึ่งหนึ่งนั้นมีผู้ป่วยมากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ราย ที่รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งที่ตับอ่อน โดยยังไม่ต้องพูดถึงมะเร็งชนิดอื่นๆด้วยซ้ำ ผมคิดหนักว่าผมจะให้คำจำกัดความตัวเองอย่างไร ในฐานะที่เป็นครู เป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ เป็นสามี เป็นพ่อ เป็นลูกชาย เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง หรือเป็นผู้นำทางจิตใจให้บรรดาลูกศิษย์ ทั้งหมดนั้นเป็นบทบาทที่ทรงคุณค่าสำหรับผม แต่บทบาทใดกันเล่าที่ทำให้ผมพิเศษกว่าคนอื่นๆ ถึงแม้ผมจะมีภาพตัวเองดูดีจริงๆอยู่ในใจเสมอมา แต่ผมรู้ดีว่าต้องใช้อะไรที่มากกว่าความอาจหาญในการปาฐกถาครั้งนี้ ผมถามตัวเองว่ามีอะไรบ้างที่มีแต่ตัวผมคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถมอบไว้ให้โลกใบนี้ได้ และแล้วในห้องรอพบแพทย์ตอนนั้นเอง ผมก็รู้แน่ชัดว่าสิ่งนั้นคืออะไร ความเข้าใจนั้นสว่างวาบเข้ามาเหมือนสายฟ้า ทุกความสำเร็จของผม และทุกสิ่งที่ผมรัก ล้วนมีที่มาจากความฝันและเป้าหมายในวัยเด็ก ทั้งนี้รวมถึงวิธีที่ผมพยายาม จัดการตัวเองจนสามารถบรรลุเป้าหมาย จนครบเกือบทั้งหมด ผมตระหนักว่าความพิเศษของผมเกิดจากองค์ประกอบในทุกรายละเอียดของความฝันแต่ละความฝัน ตั้งแต่ฝันที่มีความหมายไปจนถึงความฝันแผลงๆ ทั้งหมดรวมกันเป็นนิยามของช่วงเวลา สี่สิบหก ปีในชีวิตผม ตอนที่นั่งอยู่นั้น ผมเชื่อแล้วว่าแม้จะเป็นมะเร็งแบบนี้ แต่ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีมาก ที่ได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตตามความฝัน ทั้งนี้ก็เพราะมีบุคคลผู้น่าอัศจรรย์มากมาย ที่สอนผมมาตลอดเส้นทางชีวิต ถ้าผมสามารถเล่าเรื่องราวของตัวเอง ด้วยความรู้สึกทั้งหมดที่มีได้ การปาฐกถาครั้งนี้ของผมอาจช่วยให้คนอื่นค้นพบ เส้นทางไปสู่ฝันที่เป็นจริงของพวกเขาได้เช่นกัน ผมมีคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปอยู่กับตัว ที่ห้องพักรอแพทย์ และด้วยแรงผลักดันของการตระหนักรู้นี้ ผมรีบส่งอีเมลไปยังผู้ประสานงาน บอกพวกเขาว่าในที่สุด ผมก็คิดหัวข้อปาฐกถาได้แล้ว ผมต้องขอโทษสำหรับความล่าช้า ผมเขียน ผมขอตั้งหัวข้อครั้งนี้ว่า ทำความฝันวัยเด็กของคุณให้เป็นจริงได้อย่างแท้จริง สอง ชีวิตของผมในคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป อยากรู้ติดตามได้ใน อี พี ถัดไป